วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันยี่สิบสาม วันนี้เป็นวันสุดสัปดาห์นะครับ แต่ทว่าในบูชาขอบคุณในวันนี้เราสมโภชยิ่งใหญ่ทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นวัน วันเกิดของนักบุญจอห์นแบปติสต์ ซึ่งในปฏิทินพิธีกรรมของเราส่วนใหญ่เราจะ ระลึกถึงวันเกิดในสวรรค์ของบรรดานักบุญที่มรณภาพ เราเราคิดถึงวันมรณภาพมากกว่านะครับ แต่ถ้าว่าการฉลองวันเกิด มีเพียงแค่สาม สามวันเท่านั้นเองใน พิธีกรรมของชาวคาทอลิกนะครับ นั่นก็คือ วันพระคริสตสมภพหรือวันคริสต์มาส แล้วก็วันฉลองพระแม่มารีบังเกิด หรือว่ามารีสมภพนั่นวันที่แปดกันยายน แล้วก็วันนี้แหละครับก็วัน สมโภชระดับสมโภชนบุญจรแบปติสต์ วันที่ยี่สิบสี่มิถุนายน ถือว่าเป็นวันที่สำคัญมากก็เพราะว่า จอห์นแบปติสต์นั้นเป็นผู้ที่ได้ เตรียมหนทางล่วงหน้าสำหรับพระเมสสิยาสำหรับพระผู้ไถ่ ที่ ช่วยให้ชาวอิสราเอลนั้น ได้เตรียมจิตใจต้อนรับพระผู้ไถ่ นะครับ การบังเกิดมาของจอห์นแบปติสต์ ซึ่งถ้าทางยุโรปนั้นส่วนใหญ่ถ้าพูดถึงจอห์น จอห์นชื่อจอห์นนั้นหรือว่าโจวานนี่ เขาก็จะมักจะเป็นนักบุญจอห์นแบปติสต์นะครับ แต่ของเรา ภาคพื้นเอเชียเวลาเราพูดถึงจอห์นมักจะเป็นจอห์นผู้ประพันธ์พระวรสาร แต่ว่าคนส่วนใหญ่แล้วจะพูดถึงจอห์นใช้ชื่อจอห์นนี่พูดถึงในประเทศอื่นๆนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็ละไว้ในที่เข้าใจก็คือจอห์นบัพติสต์ แต่ในขณะเดียวกันในประเทศไทยของเราเราก็มี ทั้งพระสงฆ์ทั้งสัตบุรุษหลายหลายท่าน ก็ใช้นิยมใช้ ศาสนนามชื่อนี้นะครับ วันนี้ก็มีหลายท่านเช่นเดียวกัน ท่านเองอย่างที่บอกนั้น เกิดมาจาก หญิงแม่ที่ชื่อว่าเอลิซาเบธ ซึ่งใครๆก็บอกว่าเป็นหมัน และก็ บิดาสกสกาเรีย ก็ถือว่าเป็นใบ้ในระหว่างที่ ทูตสวรรค์แจ้งข่าวให้กับให้กับท่านนะครับ ท่านสกาเรียนั้นก็คงจะงง แล้วก็ พูดไม่ได้ในขณะที่เข้าไปถวายกำยานเข้าไปทำพิธี ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งที่ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ เพราะท่านเป็นสมณะเป็นปุโรหิต ฉะนั้นเวลาทูตสวรรค์ได้แจ้งข่าวจะเกิดบุตรชายท่านก็คงจะ กึ่งเชื่อกึ่งไม่เชื่อ แต่ขณะเดียวกันก็มีเครื่องหมายพระเจ้าจะประทานเครื่องหมายและยังสั่งอีกว่าถ้าเกิดบุตรให้ชื่อว่าจอห์นนะครับจอห์นซึ่งหมายถึงว่าพระเจ้า เป็นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าหรือว่าเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ชื่อก็ประมาณนี้ นะครับ ฉะนั้น พระวรสารในวันนี้เราได้ฟังมาในพิธีบูชาขอบคุณจากนบุญลูกา บอกให้เรา ทราบถึงบรรดาญาติพี่น้องและเพื่อนบ้านต่างก็มาแสดงความยินดีกับนางเอลิซาเบธและครอบครัวนะครับ เพราะว่าเขาจะเขาได้รับพระมหากรุณา จากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ และพระเมตตากรุณานั้นของพระเจ้า ตั้งแต่แรกเริ่มเพราะการบังเกิดของเอ่อ นี่นี่เป็นวันที่ฉลองพระเมตตากรุณาของพระเจ้าตั้งแต่ เริ่มแรกทีเดียวก็เพราะว่าจอห์นบัพติสต์นั้น ได้เป็นผู้ที่ประกาศ การเสด็จมาของพระเยซูคริสต์พระเมสสิยานะครับเป็นบุตรพระเจ้าที่บังเกิดมาในโลกนี้ โลกจะได้รับการไถ่มนุษยชาติทุกคนจะได้รับความรอด และจอห์นบัพติสต์นั้นเป็นผู้ประกาศ ให้คนบาปทั้งหลายทั้งปวงได้รู้ว่าพระเจ้านั้น เป็นผู้ที่ทรงเมตตาอันยิ่งใหญ่ ฉะนั้นดังที่สันตะปาปาฟรานซิส ก็ได้สอนพวกเราตลอดเวลาว่าพระเจ้านั้น มีชื่ออยู่สองชื่อที่เราจะต้องจดจำก็คือพระเจ้าผู้เปี่ยมไปด้วยความรักหรือพระเจ้าคือองค์ความรัก และชื่ออีกชื่อหนึ่งของพระเจ้าของเราก็คือ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่นะครับ และก็เมื่อทูตสวรรค์ได้แจ้งข่าวกับพระแม่มารี ทูตสวรรค์กาเบรียลก็ได้พูดเรื่องนี้ถึงการตั้งครรภ์ของนางเอลิซาเบธที่เป็นญาติกันในวัยที่ ชราแล้ว ฉะนั้นจอห์นที่อยู่ในครรภ์ของนางเอลิซาเบธนั้น ก็ได้รับการชำระให้พ้นจากบาปและได้รับความศักดิ์สิทธิ์ในขณะที่ พระแม่มารีได้ เสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธและในครรภ์ของพระแม่มารีก็คือพระเยซูคริสต์นั่นเองจึงทำให้กุมารในครรภ์ของนางเอลิซาเบธได้โลดเต้นยินดี และจอห์นจึงเป็นผู้ที่ประเสริฐเป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่มากกว่าประกาศกธรรมดานะครับเราให้ข้อสังเกตนะครับ ในโลกทั้ง โลกที่เรา เผชิญอยู่ และก็ในพระคัมภีร์ในโลกของพระคัมภีร์เราจะเห็นว่าบุคคลสำคัญที่เกิดมานั้น จะเกิดมาในลักษณะที่แปลกๆนะครับ ฉะนั้นเราก็เห็นว่าจอห์นบัพติสต์ก็เป็นบุคคลหนึ่ง ที่เกิดมาทำให้คนฉงนสนเท่ เพราะว่า ก็มารดาเป็นหมัน แล้วบิดาก็ชราแล้วก็ แล้วเป็นใบ้ช่วงนั้นมีเกิดเหตุการณ์อะไรที่คาด คาดไม่ถึงอยู่หลายอย่าง ก็เลยต้องเดาคาดการณ์ประชาชนแถวนั้นก็คงจะมองดูอนาคต ว่าคนนี้จะเป็นใครกันแน่ และจะมีบทบาทอย่างไร ฉะนั้นและนี่แหละที่จอห์น เกิดมาในวันนี้เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายว่าพระเจ้ากำลังที่จะเสด็จมาในโลกนี้อย่างไรนะครับนักบุญจอห์นบัพติสต์จึงมีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์ของประชากรพระเจ้า ก็เสมือนว่า เป็นสะพาน ที่เชื่อมระหว่าง พันธสัญญาเดิมกับพันธสัญญาใหม่ เราจะนับว่าจอห์นบัพติสต์เป็นประกาศกองค์สุดท้ายในใน พระธรรมเดิมก็ว่าได้เพราะว่าเรากำลังเริ่มต้นพระธรรมใหม่ก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับพระผู้ไถ่ของเราเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นศูนย์กลางทั้งโลกทั้งจักรวาลนะครับ และจอห์นบัพติสต์นั้นก็ได้เป็นแสงสว่างเป็นพยานถึงแสงสว่างที่จะเข้ามาในโลกดุจดังประกาศกอิสยาห์ที่ได้กล่าวไว้ในบทอ่านที่หนึ่งในวันนี้ว่า จะมีแสงสว่าง เข้ามาในโลกนั่นก็คือพระผู้ไถ่นะครับ และแสงสว่างนี้จะเป็นผู้นำความรอดมาสู่ชาวเรา ซึ่งทำนามไว้แล้วและผู้ที่เป็นพยานในแสงสว่างนี้ก็คือจอห์นบัพติสต์นั่นเอง และจอห์นบัพติสต์ยังเป็นพยานถึงการเสด็จมาของพระจิตเจ้าเหนือพระเยซูคริสต์ในขณะที่พระเยซูคริสต์ได้รับพิธีล้างในแม่น้ำจอร์แดนและจอห์นเป็นผู้ได้ประกอบพิธีนี้ซึ่งได้บอกให้บรรดาศิษย์ทราบ ศิษย์ของจอห์นนะครับในสมัยแรกๆที่จอห์นบัพติสต์นั้นได้ประกาศ ตัวเองนะครับว่าเป็นประกาศกนั้นจอห์นเองก็มีลูกศิษย์ติดตามหลายคนนะครับเช่น นักบุญจอห์นผู้นิพนธ์วารสารเช่นนักบุญแอนดรูก็เป็นศิษย์แล้วขณะที่จอห์นบัพติสต์ได้พบกับพระเยซูคริสต์จึงบอกให้ศิษย์ของตัวเองนั้นไปติดตาม พระเยซูคริสต์เพราะว่านั่นแหละก็คือพระผู้ไถ่ที่แท้จริง ด้วยความจริงแล้ว จอห์นบัพติสต์นั้นเป็นผู้ที่ถ่อมตัวมากอย่างที่สุดเลยนะครับ อันนี้เป็นบทเรียนสำคัญสำหรับพวกเราที่เราจะต้องเลียนแบบก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าในสมัยนั้นทุกคนนั้นเวลาที่เกิดมาแล้วก็มีผู้ติดตามเยอะ มีประชากรติดตามเยอะ เราก็มักจะตั้งตัวเองว่าเป็นศาสดา เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ เพราะในยุคนั้นทุกคนรอคอยพระเมสสิยา ฉะนั้นทุกคนก็สงสัยว่าจอห์นแบปติสต์นั้นคือพระเมสสิยา แต่ว่าท่านก็ถ่อมตัว ท่านบอกว่าท่าน มาเตรียมทางเฉยๆ ไม่ใช่ว่าเป็นเมสสิยา ฉะนั้นท่านเองอ่ะคือจอห์นแบปติสต์ จะไม่สามารถแม้กระทั่งที่จะไปถอดรองเท้า ไปให้กับผู้นั้นที่จะ มาผู้ที่กำลังจะมานั้น อยู่ก่อนข้าพเจ้ามากมายนั่นก็คือพระเยซูคริสต์ที่เป็นพระเจ้าอยู่ตลอดกาลนิรันดรมาก่อนแล้ว ส่วนท่านนั้นเป็นผู้ที่เตรียมทางเฉยๆ แม้กระทั่งว่าท่านไม่สมควรที่จะแก้สายรัดรองเท้าให้ได้ซ้ำไปนะครับ ฉะนั้นเป็นความถ่อมตัวซึ่งต่างกับคนปัจจุบันนะครับ คนปัจจุบันนั้น ต่างคนต่างแย่งชิงอำนาจกัน อยากจะ ความยิ่งใหญ่จะมีความยิ่งใหญ่ อยากจะเรียกว่าแสดงตัวว่าตัวเองมีอำนาจมากมายจนล้นฟ้า นี่แหละเป็นคนในยุคปัจจุบันแม้กระทั่งคนที่ทำงานทางด้านศาสนานะครับ อยากจะเห็นผลงาน อยากจะโชว์ผลงานของตัวเองอย่างมากมายทีเดียว วันนี้น่าจะต้องรำพึงเกี่ยวกับเรื่องของจอห์นแบปติสต์ที่ท่านสุภาพถ่อมตนนะครับ ตั้งแต่เกิดจนถึงวันวันตาย บางคนก็อาจจะดูว่าชีวิตของจอห์นแบปติสต์นี่ก็แปลกๆนะครับว่า ว่าท่านใช้ชีวิตแบบสมถะเป็นพวกที่อยู่ในที่เปลี่ยวอยู่ในทะเลทราย แต่งตัวก็แปลกๆ แล้วก็กินน้ำผึ้งแล้วก็ กินอาหารป่าอาหารกินในพระคัมภีร์ก็ยังบอกเลยท่านจะกินตั๊กแตน แล้วก็กินน้ำผึ้งฉะนั้นเจริญชีวิตแบบ เรียกว่าแปลกๆมากใส่เสื้อผ้าก็เป็นขนสัตว์ฉะนั้นคนอาจจะมอง ว่าท่านนั้น เป็นคนประเภทที่สติแตกหรือเปล่าเสียสติหรือเปล่าแต่ที่แท้ที่จริงแล้วเป็นวิถีทางที่ท่านท้าทายให้คนเปลี่ยนชีวิตใหม่นะครับ และจอห์นแบปติสต์นั้นเองก็เป็นคนที่หัวใจสำคัญที่สุดที่เราจะต้องเรียนรู้จากท่านก็คือ ท่านเป็นคนกล้ายืนยันความจริงนะครับ ซึ่งคนในปัจจุบันนั้นบางทีเราก็ไม่กล้าเผชิญกับความจริง แม้กระทั่งความจริงนั้นจะทำให้ท่านต้องต้องสูญเสียชีวิตแหละ เพราะท่านไปท้าทายกษัตริย์เฮโรดสมัยนั้นที่ประพฤติผิดทางศีลธรรมอย่างรุนแรงนะครับ ก็คือไป นำนาง เฮโรเดียสนะครับ ที่ ภรรยาของน้องชายของตัวเองมาเป็นภรรยา แล้วก็ได้ได้ประณามว่าเป็นการทำผิดศีลธรรม ซึ่งไม่มีคน เรียกว่ากล้า แต่ทั้งที่จอห์นแบปติสต์นั้นกล้าหาญมากในการที่จะพูดความจริง น่าจะเป็นบทสอนใจสำหรับชีวิตเราอย่างมากทีเดียวว่าในสังคมปัจจุบันนั้น หลายคนไม่กล้าเผชิญกับความจริง ก็ต้องจัดฉาก แล้วเราก็ อย่าลืมนะครับ ในพระวรสารนั้น จอห์นบทที่แปดข้อสามสิบสองนั้นน่าจะเตือนสติเราอยู่ได้ตลอดเวลานะครับ นั่นก็คือ ความจริง จะทำให้เราเป็นอิสระ ความจริงที่จะทำให้เราเป็นไทย นะครับ ในขณะที่จอห์นบัพติสต์เองก็คงจะ เสียกำลังใจอยู่เหมือนกันในชีวิตนะครับ เพราะโดยเฉพาะในช่วงที่ท่านออยู่ในเรือนจำที่กำลังจะถูกประหารชีวิตนั้น ท่านก็คงลำบากใจ เพราะว่าในช่วงนั้น หลายคนก็ไปติดตามพระเยซูคริสต์ จอห์นก็คงจะรอพระเยซูคริสต์มาเยี่ยมเยียนนะครับ แล้วก็ ขณะเดียวกันจอห์นก็อยู่ในคุกจนถึงวันประหารทีเดียว แล้วก็ส่งศิษย์ ไปถามพระเยซูคริสต์ด้วยซ้ำไปว่าพระองค์นั้นเป็นพระผู้ไถ่ที่แท้จริงใช่ไหม ก็มีคนตั้งคำถามเยอะแยะนะครับ ว่าเอ๊ะทำไม จอห์นไม่รู้จักพระเยซูคริสต์หรือยังไง แต่จริงๆเป็นญาติกันนะครับ แล้วเติบโตมาด้วยกันแน่นอน จอห์นแบปติสต์นั้นรู้จักพระเยซูคริสต์เป็นอย่างดี แต่ทว่า ในมิติที่ความเป็นมนุษย์ที่รู้จักว่าเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ในมิติที่เป็นพระเจ้านั้นจอห์นเพิ่งจะมารู้ก็เมื่อวันที่พระเยซูคริสต์ ได้รับพิธีล้างจากจอห์นแล้วเห็นเครื่องหมายของพระจิตนั่นเองนะครับ ฉะนั้นมิตินั้นจึงจึงเป็นอีกแบบหนึ่ง วันนี้การบังเกิดของจอห์นบัพติสต์จึงเป็นข้อสอนใจเราหลายประการทีเดียวนะครับ เพราะว่าเป็นเหมือนกับแสงสว่างและเป็นผู้นำความรอด นำเป็นผู้นำพระผู้ไถ่นะครับ ที่จะนำความรอดนำแสงสว่างมาสู่ชีวิตเรา วันนี้เราก็ฉลองวัดที่เจ้าเจ็ดอยุธยาด้วยนะครับ พระนามจอห์นบัพติสต์ แล้วพ่อถวายบูชาขอบคุณในเช้าวันนี้ สำหรับผู้ที่มีนามจอห์นแบปติสต์ทุกๆท่านนะครับ มีหลายหลายหลายท่านทีเดียวโดยเฉพาะ คุณพ่อพ่อสมเกียรติตรีนิกรมีคุณพ่อบุญเสริมเนื่องพลี มีคุณพ่อพงเทพมีคุณพ่อวิวัฒน์มีคุณพ่ออีกมากมายทีเดียวนะครับซึ่งต้องขออภัยด้วยที่อาจจะจำไม่หมดแต่ว่าใครก็ตามที่ชื่อจอห์นแบปติสต์และมีสัตบุรุษหลายคนก็ชื่อจอห์นแบปติสต์ก็ขอให้เป็น เครื่องหมายแห่งชีวิตที่งดงามทีเดียวนะครับในการกล้าเผชิญกับความจริงทั้งหลายทั้งปวงในชีวิต วันนี้ก็ สุดสัปดาห์พ่อก็จะคิดถึงหลายคนทีเดียวที่โดยเฉพาะวันนี้ขอภาวนาเป็นพิเศษสำหรับสุขภาพของ อันนารัตติกรศรีเจริญนะครับก็ขอภาวนาเป็นพิเศษขอให้ได้รับพระคุณของพระจิตเจ้าในการรักษาสุขภาพและสุขภาพของเปาโลสมนึก พัชราวลัยด้วยนะครับ พ่อภาวนาสำหรับคนเจ็บคนป่วยทุกคน คนที่ สูงวัยที่อยู่ทั้งที่บ้านและอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ และโดยเฉพาะภาวนาสำหรับผู้ที่ดูแลคนเจ็บคนป่วยขอให้มีกำลังใจ ขอให้มีพละกำลังเพราะว่าทั้งแพทย์ทั้งพยาบาล แล้วก็ผู้ที่ผู้ผู้ที่ดูแลคนเจ็บป่วยคนชรานั้นเขาต้องเสียสละชีวิตมากทีเดียวนะครับ นั่นแหละครับก็อยากภาวนาให้แล้ววันนี้อยากจะอุทิศ คิดถึง ดวงวิญญาณของคุณณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรนะครับที่เป็นผู้ว่าราชการผู้ว่าราชการจังหวัดหมูป่านั่นแหละที่เขาพูดกันนะครับที่ย้ายมาอยู่จังหวัดพะเยา และก็ท่านได้เสียชีวิตไป เมื่อไม่กี่วันนี้นะครับก็คิดถึงดวงวิญญาณของท่านเพราะท่านเป็นคนดีคนหนึ่งที่ทำความดีและยังคิดถึงดวงวิญญาณของแอนโทนีชวริตศรีพริจารด้วยนะครับขอคำภาวนาสำหรับ ดวงวิญญาณเหล่านี้และวิญญาณไปชำระพ่อก็จะไม่ลืมด้วย เด็กที่เกิดอุบัติเหตุจากการซ้อมดับเพลิงนะครับก็น่าเสียดายอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอแล้วก็พ่อยังภาวนาสำหรับที่ ผู้เคราะห์ร้ายจากเรือดำน้ำระเบิดต่างๆนานา สิ่งใดๆก็ตามนะครับฝากไว้ในพระเมตตาของพระเจ้าในวันนี้เพราะมีหลายสิ่งหลายอย่างได้เกิดขึ้นแบบที่เราไม่คาดคิดนะครับขอพระเจ้าได้ประทานพรเป็นพิเศษสำหรับบุคคลที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้นะครับวันที่ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับก็มีหลายท่านทีเดียว มีมาเซอร์วันดีมั่นทรัพย์มีซิสเตอร์วราพรชีวะเรืองโรจน์แล้วก็มีคุณแม่พันนีผู้เรือนหงส์แล้วมีอีกหลายคนนะครับที่เกิดในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนก็ใครก็ตามที่เกิดในวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ เดือนมิถุนายนทุกคนขอให้ได้รับพรอย่างมากมาย วันนี้ตัวพ่อเองก็ต้องไปบรรยายเรื่องการแพร่ธรรมบทบาทของฆราวาสและการแพร่ธรรมและความสัมพันธ์กับศาสนาอื่นที่บ้านผู้หวานนะครับ ก็ขอกำลังใจขอความสว่างด้วยนะครับ พ่อไม่ลืมที่จะภาวนาสำหรับพี่น้องทุกๆท่าน ขอให้ท่านมีกำลังใจและขอนักบุญจอห์นบัพติสต์ทำให้เราเป็นผู้กล้า และ ขอให้เราได้พบแสงสว่างอันนั้น ขอพระเจ้าประทานพรเนี่ยอาเมน